เราสปา
สปา
งงสปา
ถ้าตุ๊กตาหล่นลงมาแก คือแก แกจะ
สปาครับจะมาถ่าย music อะครับ
สปาขา
นั่งลง
นะ เป็นเด็กดีนะลูกเดี๋ยว
งานเข้าฉากไหมนั่งลงนั่งเฉยๆนะมามานั่งนี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เข้าเดี๋ยวให้เข้า
อย่าให้เข้า มามานั่งมา
อะ
นั่งลง
นั่งลงแล้วเดี๋ยวหาเมียให้แล้ว
นั่งก่อน นั่งก่อน ไอ้นี่มันรักเล็กขโมยน้อยแถวนี้นะมันกินเงียบแถวนี้นะ มานั่งลง นั่งลง
โอ
หมาผ้มเขาคิดเองได้ครับ บอกให้นั่งบางทีมันแบบมันยังไม่อยากนั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อฟิล
ก็ต้องเข้าใจมันเพราะผมสอนให้มันเป็น เป็นอินหมาอินดี้
หมาเนี่ยอินดี้ หมาอินดี้
เนี่ยหมาติดแดก
เออ
ติดด็อก โอเค ออกไปได้แล้ว
เอ้ยสปาออกมาเหอะ เอามาเถอะนะ
มึงมาเกาโชว์เลยนะ
เอามาเหอะเขาจะทำงานอ่ะตัวเอง